The mahi mahi make your tail fin move. She's the queen of the waves.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกับพรีมพร้อมอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ พอพอมาในลุคของสาวเฮ้ยซัมหมอกซัมเมอร์ซัมอะไรมาแชร์วิธีการตั้งแต่เตรียมผิวนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตระหว่างวันแบบว่าให้มันอยู่กับ makeup เนี่ยคงทนตลอดเวลาพี่พี่ผิวหน้าดีอยู่แล้วพี่แต่งอะไรก็ได้อะวันนี้จะแบ่งหน้าเป็นสองฝั่งนะคะ คุณพี่ค่ะจะสังเกตว่าพอพอนะคะ หน้าฝั่งนี้นะคะ จะค่อนข้างมีปัญหาเยอะก็คือแบบว่าสิวผดแล้วก็มีรอยสิวนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยทุกคนจะค่อนข้างเคลียร์กว่าพอพอก็เลยทำคลิปออกมาให้มันตอบโจทย์คนทั้งสองประเภทนะคะก็คือคนที่มีปัญหาผิวหนึ่งและก็คนที่ไม่มีปัญหาผิวอีกหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไง how to แต่งยากแต่งง่ายแต่งน้อยแต่งมากแต่งอะไรยังไงไปดูกันได้เลยจ้าซัมเมอร์เนี่ยหลายๆคนก็จะค่อนข้างกลัวที่แบบจะต้องแต่งหน้าเยอะใช่ไหมเพราะว่ากลัวว่าหน้ามันจะหยือมันจะหยาบบ้านเราอ่ะประเทศเรามันเป็นแบบอากาศแบบว่าร้อนชื้นอะไรเงี้ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พอเตือนอยู่เสมอเลยเตือนอยู่เสมอว่ะก็คือผิวเราจะต้องมีความชุ่มชื้นแล้วที่สำคัญที่มันเพิ่มเข้ามาที่พอเพิ่งค้นพบได้ก็คือความเย็นนะคะ ทุกคนค่ะให้ผิวเรามันมีความเย็นตัวลงแล้วทุกอย่างมันจะสมดุลขึ้นมากๆเลยเพราะนั้นพอพอจะเตรียมผิวด้วย toner pad ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาผิวหรือว่าไม่มีปัญหาผิวความชุ่มชื้นสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็ความเย็นก็สำคัญนะคะ La Glace Daily Moisture Pad นะคะ สูตรสีฟ้านะ แปะลงไปได้เลยนะคะพี่ขาหนูต้องแปะตรงไหนล่ะ แปะตรงบริเวณกลางหน้านะคะ ตรงช่วงหน้าแก้มตรงช่วงจมูกอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างคลายความมันได้ง่ายนะคะ เราก็จะเอาความเย็นไปช่วยเขานิดนึงนะทุกคน toner pad อันนี้นะคะ ทุกคนของ La Glace เขาจะให้น้ำมาแบบชุ่มมากๆเลยนะคะ บริเวณที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องแปะ toner pad นะคะ ทุกคนก็คือบริเวณจมูกเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีรูขุมขนเยอะนะคะ หน้าแก้มจมูกบอกจำไว้เลยว่าต้องแปะ toner pad นะคะ ถ้าจะแปะตรงคางก็แล้วแต่คนนะคะ ว่าแบบแห้งมากไหมอะไรเงี้ยแต่วันนี้พอพอจะไม่ได้แปะนะคะ ระหว่างนี้ทำอะไรคะพี่ไปแต่งตาค่ะเหมือนที่พอพอทำอยู่ทุกคลิปสำหรับในช่วงของ primer นะคะ สิ่งที่คนทั้งสองประเภทต้องการทั้งคนที่มีปัญหาผิวและไม่มีปัญหาผิวนะก็คือการควบคุมความมันบริเวณเปลือกตาค่ะ บอกเลยว่าซัมเมอร์นะคะ มันอากาศร้อนแล้วอย่างที่บอกว่ามันมีความชื้นด้วยใช่ปะประเทศเราอะคือลืมตาหลับตาทั้งวันอะไรเงี้ยทุกคนบางคนเคยเจอปัญหาที่แบบว่าอายแชโดว์มันตกร่องแล้วก็เป็นเส้นๆ วี ดี แอล Expert Color นะคะทุกคนอันนี้เป็น Eye Primer สำหรับตานะคะ คือไม่มีสีเหมือน primer ที่ใช้ไว้ลงผิวเลย แต่ว่าอันนี้สำหรับเปลือกตานะคะ ทุกคนเนื้อมันก็จะมีความเบากว่า เดี๋ยวบางคนจะถามพี่หนูเอา primer ที่แบบลงผิวมาลงตาได้ไหมก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอย่าลงในปริมาณที่มันเยอะเกินไปเพราะว่าตรงนี้อย่าลืมว่ามันไม่ใช่บริเวณที่มันมีรูขุมขนขนาดนั้น ตัวนี้เขาก็จะเนื้อคล้ายๆกับ primer ที่ลงผิวเลยนะ แต่ว่าจะมีความลื่นๆกว่านิดนึง มาถึง palette แต่งตานะคะ ทุกคนวันนี้พอพอจะใช้เป็น palette นี้เลยจ้า Dasique Shadow Palette สีเบอร์ สิบสอง Warm Blending นะคะ จะสังเกตว่าข้างในเนี้ยจะเป็น matte ทั้งหมดเลยทำไมถึงเลือกใช้เป็นแบบเนื้อ matte ทั้งหมดล่ะพี่ หนูไม่ได้มีปัญหาผิวนี่ แต่พอพอกำลังคิดว่าเทรนด์ปีนี้ที่กำลังมานะคะ ทุกคนเขากำลังพยายามเคลียร์เอาความเงาเอาความวาวของส่วนอื่นๆ ที่ไม่ใช่งานผิวออกทั้งหมดนะคะ ก็เลยแบบเออเฮ้ยอิงกระแสนิดนึง ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสีประมาณนี้ในการรองพื้นเปลือกตาไปนะทุกคน มันแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยด้วยซ้ำแหละ แต่ว่าเราก็รองพื้นไปก่อนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาว่าเฮ้ยพี่หนูเปลือกตาค่อนข้างคล้ำอะค่ะ คือหนูก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ eye primer ที่มันเป็นสีๆแล้วก็ใช้ eye primer เป็นแบบใสๆก็ใช้เป็นแบบว่าเออสีตาสีประมาณนี้ได้นะคะ สีเคลียร์ๆก่อนทำให้มันขึ้นมาสม่ำเสมอกันนะจ๊ะ โซะไว้แบบนี้ได้เลย แล้วแปรงก็ใช้เป็นแปรงฟุ้งๆใหญ่ๆได้เลยนะ ลงไปจนถึงโหนกคิ้วได้เลยนะทุกคน นี่ พอพอจะขยับมาเป็นสีที่เป็นประมาณนี้กับประมาณนี้ค่ะ มาทำในเรื่องของการชิดขอบขอบตานิดเดียว วันนี้จะไม่ได้แต่งตาเยอะเลยทุกท่าน เพราะว่าเราเป็นซัมเมอร์นะคะ พี่หนูเป็นคนหน้ามันจริง ๆ ค่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวพอพอจะขยับมาใช้เป็นอายแชโดว์แบบเป็น stick ให้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ติดทนมากขึ้นนะคะ พอพอจะขยับมาใช้เป็นอันนี้นะคะ ทุกคนเป็น eye primer ของ Javin de So นะคะ แปะลงไปตรงบริเวณนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาค่อนข้างจะแห้งไวทุกคน เวลาแตะปุ๊บเราก็ต้องรีบเกลี่ยเลย พวก eye primer มีสีอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างช่วยได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ต้องการแต่งตาหลายขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่งตาสีเดียวออกจากบ้านได้เลยในชีวิตประจำวันแล้วก็จะติดทนมากๆด้วยนะคะ เมื่อกี้มีตัวแทนชาวบ้านถามหนึ่งคนมาก็คือเป็นทีมงานข้างหลังเรานะคะ ถามว่าพี่หนูแต่งตาสีอ่อนขนาดเนี้ยตามันจะดูโปนตามันจะดูโลหรือเปล่ามันเหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่มีสีตาเลยคนที่แบบเป็นคนตากลมโตแล้วก็ตาโปนอะไรเงี้ยอาจจะดูโปนกว่าเดิมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหานั้นนะอาจจะแอบเอาสีแบบว่าเข้มๆนิดนึงมา guideline ตัวขอบตาเราได้ว่าเออเฮ้ยให้มันพอมีสีเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็คือตรงบริเวณเดิมเรานั่นแหละก็คือย้ำลงไป แต่พอพอเนี่ยวันนี้จะไม่ได้ย้ำเยอะแหละเมื่อกี้เราลงเป็น eye primer ไปแล้วไงแล้วก็ลงอายแชโดว์แบบฝุ่นได้เลย แล้วพี่พอทำไมพี่พอไม่แต่งให้มันชิดขอบตาอย่างนี้ล่ะเพราะว่าพอพอเป็นคนมีปัญหาตาตกนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งถ้ามันตกมากๆเนี่ยถ้าเกิดเราเอาสีเข้มเนี่ยไปเน้นตรงความตกมากๆมันจะยิ่งดูตกลงอีกนะคะพอพอก็เลยจะอยู่ประมาณนี้ตรงเส้นชั้นพับตา แล้วก็เวลาแต่งแต่งออกตรงๆออกไปอย่างนี้ เพื่อเป็นการเปิดให้หางตาเราดูยาวขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นที่ตาดูกว้างขึ้น งานตาเราจะจบกันที่เท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มดัดขนตาแล้วก็ติดขนตากันเลย เทคนิคการดัดขนตาสอนไปแล้วคลิปที่แล้ววาเลนไทน์ไปดูกันได้นะพี่สำหรับช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนช่วงปีนี้ที่ผ่านมามันมีอีก item หนึ่งที่แบบค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่แบบว่าเราไม่ต้องปัดขนตาเว้ยไม่ต้องใช้มัสคาร่าเลยเลย แต่ว่าเราใช้เป็นแบบพวกขนตาที่มันมีกาวในตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยนะ มันมาแก้ปัญหาในส่วนของว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากในเรื่องของการมานั่งทากาวติดขนตาถูกปะแล้วสองให้มาเป็นแบบช่อ และรูปทรงมีให้เลือกเยอะมากๆทุกคนค่ะใครที่แบบว่าไม่ได้อยากแบบว่านั่งล้างมัสคาร่าออกเยอะๆนะคะ อันนี้คือเป็น item หนึ่งที่แบบช่วยได้มากๆเลยนะช่วงนี้ชอบมากๆเพราะว่ามันง่ายอะทุกคนแล้วก็เลิกการใช้มัสคาร่าไปเลย อันนี้เขาติดขนตาค่อนข้างจะฝ่อขออนุญาต turn เป็นอันนี้แล้วกันทุกท่าน อันนี้เป็นของพี่ไอตาค่ะ เบอร์ที่ว่าพอใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่วิธีการติดเป็นอย่างนี้เลยพี่ไม่ยากเลย ถือกระจกล่างๆ แล้ววางไปที่ใต้ขนตาเลยนะคะ แต่ว่าอย่าวางให้มันชิดมาก เพราะว่าถ้ามันชิดเกินไปมันอาจจะทำให้เรืองตาได้นะ วางประมาณแบบว่าโคนของขนตานั่นแหละ แล้วตัวรุ่นเบอร์ศูนย์สี่ของพี่ไอตาเนี่ยเขาจะค่อนข้างไล่ระดับความเฉี่ยวขึ้นนะคะ มันจะทำให้ปรับรูปตาเราให้ดูแบบทั้งหมด สาม ช่อ ติดง่ายมาก นี่ทุนะติดมาแล้ว สองฝั่งนะคะ สวยมากเบอร์นี้นะคะ พูดเลยว่าควร F นะคะ ทุกท่านเบอร์ศูนย์สี่เนโกเดี๋ยวไปเริ่มงานผิวกันได้แล้วค่ะ หลายๆคนน่าจะรอตรงนี้อยู่อ่ะพอพอขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมแป๊บนึงนะคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ปัญหาผิวที่ว่ามันเป็นยังไงพี่ยังไงพี่พูดให้มันดีๆนะ แค่บอกว่าคนที่มีปัญหาผิวที่นี้คือผิวอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมัน concern ว่ามันมี texture เข้าใจ feel ป่ะมี texture ผิวคือมีรูขุมขนมีรอยสิวมีสิวนูนๆอะไรอย่างเงี้ยกับอีกคนนึงที่แบบไม่ได้มีปัญหาผิวก็คือคือผิวค่อนข้างเรียบเนียน แล้วก็แบบว่าค่อนข้างไม่ได้เห็นรูขุมขนชัดอะไรอย่างนี้ ขั้นตอนหลังจากที่เรา ถอด toner pad แล้วนะคะ ทุกคนพอพอจะลงสกินแคร์แค่หนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเก่งแน่นะคะ ฝั่งนี้คือคนที่ผิวมันต้องการคุมมัน ฝั่งนี้คือคนที่แบบว่าไม่ได้concern เรื่องผิวอะไรมากมาย แต่พอจะใช้เป็นตัวเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคน Moleculogy Starter Soft Cream นะคะ เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวให้ดูเนื้อ ความเนื้อของเขานะคะ เวลาเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ทุกคนเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ คนที่ผิวมันเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคือมอยเจอไรเซอร์ที่มันเนื้อหนักมากๆ เพราะว่ามันจะดันออกทุกอย่างมันจะหยา ส่วนคนที่ผิวแห้งเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเนื้อกลางๆที่ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ทุกคนไม่ได้แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ระเหยหายไป รู้สึกว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับทุกๆสภาพผิวเลยนะคะพอก็จะลงไปโดยที่แบบไม่ได้นวดเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกว่าเราทำให้ผิวเราเย็นแล้ว เราจะไม่ได้เอาอุณหภูมิจากมือลงไปทำให้ผิวเราขึ้นมาร้อนอีกเหมือนเดิม แล้วก็เวลาลงผิวช่วงซัมเมอร์นะคะ อย่าลืมทุกท่านคอคือนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็สำคัญช่วงที่หลายๆคนชอบแบบจะเว้นตรงนี้ด้วยเพราะว่าหนูเป็นคนมีเหงื่อรอบปากอะพี่ คือเวลาหนูออกไปข้างนอกหนูก็เจอเหงื่อแล้วตรงนี้มันยังไงมันก็หยือจริงๆมันหยือได้ คือตรงนี้มันเป็นจุดที่เป็นบริเวณที่เหงื่อออกก็จริงแต่ถ้าเราไม่บำรุงเลยเนี่ยเราไม่ทากันแดดให้ถึงเราไม่ทาบำรุงให้ถึงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตรงนี้ดำเหมือนหนวดในส่วนของ product กันแดดนะคะ ทุกคนพอพอเลือกมาให้ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ฝั่งนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวมาก แล้วก็ต้องการโชว์ผิวสุดๆในช่วงของซัมเมอร์นี้นะคะ แต่ถ้าคนที่มีปัญหาผิวแบบต้องการให้แบบผิวมันคุมมันนิดนึงนะคะพอพอแนะนำว่าให้ใช้เป็นกันแดดควบคู่ไปกับ base ที่มันค่อนข้างจะ oil control นิดนึงพอจะเริ่มไปฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ Can Make Mermaid Skin Gel ยู วี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกสำหรับ face แล้วก็ body นะทุกคน เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ม่วงๆสำหรับคนที่แบบเฮ้ยพี่หนูอยากแต่งหน้าให้มันมีความป๊อปสระออฟขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยให้ผิวเรามันมีความแบบเล่นเล่นแสงหน่อยสำหรับคนที่ผิวติดเหลืองมากนะคะพอพอก็ติดเหลืองมากๆอยู่ประมาณนึงเลยตัวนี้ก็จะ tone up ผิวประมาณนึงนะคะ ชื่อรุ่นของเขามันคือเป็น mermaid ใช่ไหมนะเออฉันก็ส่ง mermaid กลับสู่ทะเลไงเข้าใจปะแล้วเวลาลงไปแล้วผิวมันก็จะมีความ glow แบบนี้เลยนะคะ ความต่างมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ถ้าเราเป็นคนที่มีปัญหาผิวมี texture ผิวเลย ถ้าเราไปใช้ product ที่มันค่อนข้างโชว์ผิวเนี่ยมันจะยิ่งไปเน้นให้ texture ตรงนั้นน่ะมันชัดขึ้น ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะได้กันแดดที่มันมีความ tone up ผิวขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็โชว์ผิวสุดๆไปเลยนะคะ ความ glow ความอะไรคือจัดเต็ม แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งล่ะพี่หนูเป็นคนมี texture ผิวหนูจะต้องทำยังไงหนูก็อยากให้ผิวมันเล่นแสงเล่น glow เหมือนกันใจเย็นค่อยๆไปทีละขั้นตอน อันดับแรกพอพอจะลงเป็นกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นประมาณนึงก่อน เมื่อกี้เราลงสกินแคร์แค่หนึ่งตัวถูกไหมคะทุกคนค่ะและเราเป็นคนผิวมันคือระหว่างวันเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะหยืดจะหยาได้แต่ว่าพอพอจะให้เน้นว่ากันแดดอะให้มันเติมความชุ่มชื้นอีกขั้นตอนหนึ่งได้เผื่อบางคนอะเป็นคนผิวมันที่เกิดจากผิวแห้งขาดน้ำกันแดดที่มีส่วนผสมเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยอาจจะช่วยได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะ Pond's ยู วี Miracle Protect and Repair สูตร Hydrate นะทุกก็จะลงไปได้เลยนะคะ อย่าไปกลัวหน้าหยือจากกันแดดคุณนะเวลาทาไปแล้วเนื้อมันหายไปเลยสำหรับคนผิวมันน่าจะชอบมากๆ แต่ว่าก็ยังให้ความชุ่มชื้นถึงอยู่ เสร็จปุ๊บพี่หนูก็อยากหน้า tone up เหมือนฝั่งคนที่เขาไม่มีปัญหาผิวเหมือนกันทำยังไงได้บ้างก็ใช้ base ตัวนี้คือ Jovina Halo Tone Up นะคะ ทุกคนเป็น sunscreen เหมือนกัน ประโยชน์ของการใช้ base มีเยอะมากทุกคนทำให้หน้ามันดูแบบว่ามีความ tone up ขึ้นนะคะพอพอใช้เป็นสีม่วงเพราะว่าหน้าเราติดเหลืองอย่างที่บอก พอพอจะใช้ เน้นย้ำลงไปอีกทีตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพื่อปรับให้สีผิวเราอะขึ้นมาสว่างอีกอีกนิดนึงเอาใช้ใช้จริงจะหมดแล้วด้วย แล้วตัวนี้นะคะเขาเขียนไว้ข้างหลังเลยว่าเป็น oil control แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใช้พวกแบบว่ากันแดด tone up นะคะทุกคนมันช่วยอะไรรู้ปะใครที่มีปัญหาแต่งหน้าไประหว่างวันรู้สึกว่าอุ้ยหน้ามัน drop จังเลย การเลือกใช้ base การใช้พวกกันแดดที่มันมี tone up นะมันจะทำให้หน้าเราอะไม่ drop ระหว่างวันเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าพี่ขาหนูไม่ได้มี texture ผิวก็จริง หนูไม่ได้มีสิวไม่ได้มีอะไรก็จริง แต่หนูเป็นคนหน้าแห้งมากเลยในซัมเมอร์เนี้ย กลัวว่าแบบว่าเฮ้ยระหว่างวันหน้าหนูมันจะ crack อะไรเงี้ย ต่อให้เป็นหน้าร้อนหน้าหนูก็ crack ค่ะพี่ ก็อาจจะเติมความชุ่มชื้นเข้าไปได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะ พอพอจะใช้เป็นตัวนี้เลยจ้า เอส โฟร์ นะคะทุกคน Dew Light Jello Glowlizer นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวอย่างที่บอกไงไม่ได้มี texture ผิวใช่ปะเราสามารถเน้นได้เลยจะอยากจะ glow แค่ไหนเน้นได้เลยค่ะในช่วงของซัมเมอร์นะคะพอพอก็จะลงลงไปอีกทีหนึ่งตรงบริเวณโหนกแก้ม เพื่อทำให้ผิวเรามันดู dewy ขึ้นอีกกันแดด Mermaid เมื่อกี้ไม่พอพี่ขาอยาก dewy สุดๆไปเลยค่ะซัมเมอร์หนูต้องโชว์ผิว เริ่มแล้วนะ ทีนี้จะต้องเริ่มงานผิวแล้วนะ พอพอใช้เป็น product เดียวกันแต่ว่า สอง สูตรแบบนี้ค่ะคุณแม่ค่ะเหมือนสปอนไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สปอนจ้า ตัวนี้นะคะทุกคนเป็น cushion จากบ้านมินเล่นะคะพอพอได้มีโอกาสลองตัวนี้มาก่อนหน้านี้แล้วตัวนี้เป็นรุ่น Perfect Matte นะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งออกรุ่นใหม่ออกมาเป็น Perfect Glow นะคะ มันน่าจะเหมาะกับอันนี้มากๆเลยที่พอพอทำเป็นแบบสองฝั่งนะคะ ทุกคนขาแต่งหน้าแบบว่าสำหรับคนที่อยากจะโชว์ผิวสำหรับคนที่แบบต้องการหน้า matte คุมมันนะคะทุกคนมินเล่ Perfect Glow Skin Cover Blurring Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกพอพอใช้เป็นสี ศูนย์สอง Natural นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มินเล่ Perfect Matte Long Wear Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะ ศูนย์สอง เหมือนกัน เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้ก่อนฝั่ง Glow นะ โอ้แต่ก็ยังก็มีความปกปิดประมาณนึงเลยนะคะ พี่ขาในช่วงของซัมเมอร์ค่ะ คือหนูลง cushion แล้วมันจะหยืดไหมคะ ต่อให้หนูเป็นผิวแห้งมันจะหยืดไหมคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเตรียมผิวมาดีนะคะ ลง cushion ก็ที่เป็นสูตร glow ก็ทำได้ ถ้าเป็นหน้าซัมเมอร์อ่ะขอเน้นย้ำสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งแล้วกัน ถ้ายังอยากจะใช้ cushion สูตร glow อยู่นะคะเพื่อเป็นการเน้นงานผิวเพื่อแบบเป็นการโชว์งานผิวนะคะ นอกจากเป็นคนผิวแห้งแล้วก็คนที่แบบไม่ได้มี texture ผิวนะคะ ก็คือสามารถใช้สูตร glow ได้เลย แล้วก็พอพอจะลงบริเวณกรอบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เอาแค่เหลือๆมาลงบริเวณกลางหน้าเพราะเดี๋ยวเราจะมีคอนซีลเลอร์จะได้แบบว่าไม่ต้อง layer ที่มันเยอะจนเกินไปฝั่ง glow ค่ะหน้า glow เลย เดี๋ยวไปดูฝั่ง matte กันพี่พอพอบอกเลยว่าพี่พอพอลองมาแล้ว อภินิหารอะพี่สำหรับคนที่แบบพี่หนูอ่ะเป็นคนผิวมันแล้วหนูแต่งหน้าโชว์ผิวไม่ได้เลยใจเย็นมันไปโชว์ที่ขั้นตอนอื่นได้พี่ แต่พี่เอางานผิวระหว่างวันโฮให้หน้าพี่เกาะอยู่ทนทั้งวันก่อนด้วยการใช้เป็นสูตร matte นะพี่นะแต่เราต้องทำความเข้าใจผิวเราด้วยว่าเฮ้ยเราเป็นคนผิวมี texture เพราะนั้นนะเราอาจจะต้องทำให้ makeup มันเกาะอยู่ทั้งวันก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความ glow เนี่ยเดี๋ยวความมันออกมาหน้ามันก็ glow เข้าใจปะหรือว่าอยากจะสร้างขึ้นก็สร้างได้ไฮไลท์แบบฝุ่นมี อันนี้เป็น cushion ฝั่ง matte นะพี่สีเดียวกันเลยพี่อ้าวแล้วมาดูไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แบบเหมือนเหมือนพี่ ตัวนี้ปกปิดค่อนข้างดีเลยนะคะ ใครที่แบบเป็นคนผิวมันผิวผสมนั้นชอบเพราะว่าพอๆก็เป็นคนผิวผสมเหมือนกันนะคะ อีกเทคนิคนึงที่อยากให้คนผิวมันผิวผสมทำนะคะ ทุกคนพอพอแนะนำให้ใช้ฟองน้ำตบแห้งค่ะ มันจะลักษณะเป็นแบบนี้ มันจะช่วยทำให้ผิวของเราอะเซ็ตตัวมากขึ้นหลังจากที่เราลง cushion หรือว่าลงรองพื้นนะคะ แล้วเราลงไปเสร็จแล้วเราก็ตบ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 เพิ่มได้เลยนะคะ พี่หนูผิวแห้งหนูใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้นะคะ แต่ว่าพอพอกำลังคิดว่าพอ เราผิวแห้งใช่ปะเราลง cushion ที่มันมีความเปียกๆไปแล้วก็ให้มันกองอยู่บนผิวได้ เพราะว่า cushion ทุกตัวมันก็มีความแบบว่าชุ่มชื้นอยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว เพราะนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องไปแบบไปตบให้มันแบบเซ็ตตัวเร็วขนาดนั้น แต่ว่าในอันนี้พูดในกรณีของคนที่แบบมีผิวที่แบบมันแล้วก็ผสมนะคะ มันจะมีความต่างกันตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะระหว่างสูตร glow กับสูตร matte นะ สูตร glow ทุกคนจะเห็นเลยว่าตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ มันจะมีความเห็น texture ผิว ถ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบซีเรียสแล้วก็อยากโชว์ผิวมากๆนะคะ ก็คือใช้สูตร glow ได้เลย แต่ถ้าอยากปกปิดอยากให้ความเงาเนี่ยคือให้เอฟเฟกต์ผิวมันดู matte ขึ้นนะคะ ก็คือใช้สูตร matte ได้เลยทุกคนเห็นปะผดอะไรเงี้ยมันก็จะดูเบลอกว่า แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันก็จะมีความเห็นทุกอย่างเลย ก็เลือกใช้กันได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะมาเก็บผิวกันอีกทีหนึ่งด้วยคอนซีลเลอร์นะคะนี่พอพอใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง เลยนะคะ เพราะว่าลืมลงเบอร์ ศูนย์สาม ตั้งแต่ลงตั้งแต่ก่อนลง cushion คอนซีลเลอร์ของเรานะคะ ทุกท่านผิวที่แบบมีปัญหาผิวหรือไม่มีปัญหาผิวสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะสำหรับซัมเมอร์คือเหมาะมากๆทุกคนค่ะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์เราค่อนข้างกันน้ำนะคะ เราใส่เทคโนโลยี Airy Fixer มาด้วยนะคะคอนซีลเลอร์มันจะมีความแบบว่าเหมือนกระจายตัวกันเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบผิวเราไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นทดสอบโหดๆนะคะพอพอลงให้อีกทีตอนสงกรานต์อ่าคอนซีลเลอร์พร้อมที่เรามีอยู่ในมือมันจะได้ไปต่อไหม และทุกคนจะรู้เลย ถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามพอพอใน TikTok นะคะพอพอไม่เคยทดสอบสงกรานต์แบบปกติ เหมือนคนอื่นเขาสักปีหนึ่งทดสอบโหดมากแต่ละปี เพราะว่าเราอยากให้ใครที่มาจ้างเราก็แล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่ง product เราเองนะคะ ให้มันเห็นไปเลยประสิทธิภาพว่าเออเฮ้ยมันทำได้จริงหรือไม่หรือมันอย่างไรนะคะพี่พอทำไมไม่ลงให้มันชิดขอบตาเลยพี่มันขัดใจอะคือหนูนั้นมันยังรู้สึกว่าขอบตาพี่ดำอยู่เลยใจเย็นเดี๋ยวเราก็แต่งตาล่างเดี๋ยวเราก็เขียน dolly eye การเอา layer ของคอนซีลเลอร์ลงไปทับอีกทีนึงมันอาจจะทำให้แบบเอ้ยดูหนาเกินไปสำหรับคนที่แบบมีริ้วรอยเยอะๆอะการลงคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อน้ำลงไปมันอาจจะทำให้ดูแบบดู crack ดูแบบว่าริ้วรอยมันเห็นชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้สำหรับครีม blush นะคะ ทุกคนคือคนที่มีปัญหาผิวหรือไม่มีปัญหาผิวก็ลงครีม blush ได้นะคะ คนที่ต้องการความ matte ความคุมมันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องลงแบบฝุ่นต่ออีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอพอเลือกใช้เป็น liquid blush ทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้เป็น blush ของ Hourglass Unreal Liquid Blush พอพอใช้เป็นสี C นะคะ โดนพี่บิงตี้ป้ายยามา shape ในการลงพอพอก็จะลงแบบว่าให้มันมีความกว้างนิดนึงนะคะ คือให้ผิวมันเหมือนแบบว่าเหมือนโดนแดดมาจริง ๆนะคะ พี่คือจะไม่ได้ลงแบบว่าเจาะเฉพาะจุดและฝั่ง matte ก็เหมือนกันก็ลงเหมือนกันเลย เวลาพอเป็นหน้า summer อย่าลืมที่จะลงจมูกให้มันกรันๆขมงขมับลงได้นิดหน่อย เป็น feel แบบสาวจีน เอาจะจีนจะทะเลจะอะไรผสมผสมกันไปพี่บนเปอ่ะฝั่งนี้เราก็จะหยุดไว้ที่แค่นี้เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่มี texture ผิวเราอาจจะเซตอีกทีด้วยแบบฝุ่นนะคะ เพื่อเอาไปเลือนเหมือนเดิมเทคนิคเดิมเลยนะคะ เอาแบบฝุ่นไปเลือนความแบบนูนอะไรอย่างนี้นะคะ blush แบบฝุ่นมันก็หลักการเดียวกันกับแป้งฝุ่นนะทุกคน เพราะนั้นเราก็ลง blush แบบฝุ่นแทนแป้งฝุ่นไปได้เลยนะคะ ลงแป้งฝุ่นเซตผิวแล้วนิดหน่อยทุกท่านแป้งฝุ่นอะไรก็ได้เลย แต่จริงๆแล้ว cushion เขามันมีความ matte อยู่แล้วอะอย่างที่บอกว่ามันไว้ใจไม่ค่อยได้ เพราะว่าบ้านเรามันเป็นร้อนชื้นนะคะพอพอก็จะเซตแป้งฝุ่นไว้นิดนึง ถ้าไม่ได้เป็นคนแบบว่าซีเรียสเรื่องความแบบว่าเงาอะไรเงี้ยก็ลงไปเลยทั้งหน้า แต่ว่าพอพอเนี่ยจะลงแค่บริเวณกลางหน้า แล้วสำหรับฝั่งที่เป็นแบบว่าโชว์ผิวละพี่หนูเซตแป้งไม่ได้เลยคือบางทีความเงามันก็อาจจะทำให้หน้าหนูดูเหนื่อยดูเหนื่อยได้นะพี่นะ ก็เซตได้ค่ะ ก็ใช้เป็นแป้งฝุ่นปกติแต่พอพอจะใช้เป็นแบบแป้งแม็กอะไรอย่างงี้ขาวๆ เซตตรงบริเวณกลางหน้าเช่นเดียวกัน เพื่อให้ผิวมันแค่ตรงบริเวณกลางหน้าลดความเงาออก แต่เราไม่ได้ต้องการความคุมมันอะไรเท่าไหร่ไงนี่อ่ะ เอาฮะอ๋ออืมความซัมเมอร์หน้าเราจะต้องมีความแบบบรอนซ์นิดนึงให้มันมีความดูเข้มนิดนึงเพื่อให้มันเฮ้ยพี่มันจะเลื่อนรับกระแดดอะไรเงี้ยพอพอก็เลยจะไม่ได้ใช้เป็น contour นะคะทุกท่านจะใช้เป็น bronzer แทนนะคะหนูเป็นคนใช้ contour bronzer ไม่เป็นเลยวิธีการใช้ใช้ยังไงนะคะนึกภาพว่า bronzer เขาจะทำงานขึ้นโดยตรงเลยกับแสงและเงาของหน้านะคะทุกคนค่ะซึ่งความเข้มความแบบว่าอ่อนอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับสีผิวเลยนะคนที่แบบว่าต้องการให้หน้ามันติดทนแล้วก็คุมมันมี texture ผิวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้ bronzer ที่มันมีความเงามากๆเนี่ยมันอาจจะไปทำให้เน้น texture อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวตัดปัญหานะคะใช้เป็น contour เนื้อครีมเอาแล้วกันสำหรับฝั่งที่เป็นคนที่มี texture ผิวนะคะนอกจากมันจะไม่ได้ให้ความมันแล้วมันก็จะทำให้หน้าเราดูมี shape มีอะไรมากขึ้นด้วยแต่ถ้าเป็นฝั่งที่แบบไม่ได้มี texture ผิวอยากให้ผิวดูเข้มขึ้นอยากให้ผิวดูบรอนซ์ขึ้นก็ใช้ bronzer ที่มีความเงาได้ตามปกติเลยค่ะ Rare Beauty Liquid Contour พอพอจะใช้ตรงนี้ ในการ contour หน้านิดนึงแค่ dot dot ไปแค่สอง dot พอมันจะได้ไม่ต้องไปแบบว่าเออพี่หนูเป็นคนหน้ามี texture ผิวนะหนูไปใช้ bronzer มันก็ทำให้หน้าหนูเงาขึ้นอีกดีก็ตัดปัญหาไปซะใช้เป็น contour แบบครีมใช้เป็นแปรงใหญ่ๆนะคะทุกคนพอเราจะต้องต้องการให้มันเอฟเฟกต์เหมือนเป็นการ bronzer หน้าแล้วก็ทำให้หน้ามันเข้มขึ้นโดยที่แบบมันไม่ต้องเป็น shape เป็นอะไรมากมายแต่ว่าให้สีผิวมันดูเข้มขึ้นส่วนอีกฝั่งหนึ่งพอพอจะใช้เป็น bronzer นะคะอันนี้ใช้เป็นของ Hourglass นะคะทุกท่านใช้เป็นสีแบบกลางๆกับสองอันเนี้ยสองอันเนี้ยผสมผสมกัน ประมาณนี้นะคะทุกท่านเห็นปะฝั่งนี้ก็จะมีความนัวจะมีความแบบว่าเงา มันก็จะสีมันจะไปด้วยกันหมดเราใช้เป็น bronzer ที่มีความเงาใช่ไหมแต่ถ้าฝั่งนี้ก็จะมีความแบบเป็น shape เป็นอะไรแล้วก็ยังมีความหน้าเข้มอยู่ก็ยังมี shape มีเงาที่เราต้องการอยู่เข้าใจไหมปะและเดี๋ยวมาแต่งตาล่างกันนะคะก็ใช้เป็นสีตามเดิมที่เราใช้เลยนะคะทุกท่านแล้วเวลาเราลงผิวแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งตาล่างเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นภาพยิ่งขึ้นว่า dolly eye จะอยู่ได้ประมาณไหนหรือว่าแบบตาล่างเราต้องแต่งไปกว้างแค่ไหนนะคะแต่วันนี้จะไม่เขียน dolly eye นะคะเพราะว่ามีคนจ้องจะจับผิดอยู่หลังกล้องมีคนจ้องจะแบบว่าอุ๊ยพี่พิมพ์เขียน dolly eye แล้วเลยลุคนี้เขียน dolly eye แล้วเลยไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนวันนี้ไม่เขียน เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะพี่ product สำหรับเขียนคิ้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะเน้น waterproof นะคะสร้างเงาลงไปก่อนเฉยๆใช้ product ปกติของเรานี่เลยนะคะแต่ว่า key สำคัญมันน่าจะอยู่ที่แบบมาสคาร่าปัดคิ้วหรือว่าการแบบเติมหางคิ้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพอพอเงี้ยพอพอไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการจะต้องเติมหางคิ้วขนาดนั้นในช่วงของซัมเมอร์อยากเราต้องการแบบเปลือยผิวอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ทำให้คิ้วมันเป๊ะมากนะคะเสร็จปุ๊บพอพอก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะถ้าเอาแบบว่า safe safe เลยก็ของเคสเป็นมาสคาร่าคิ้วของเคสนะคะสี บี อาร์ ศูนย์ สอง ก็ปัดไปเบาๆตัวนี้ไม่ได้กันน้ำขนาดนั้นแต่ก็กันได้อยู่บ้างประมาณหนึ่งข้อเสียของตัวนี้ที่เจออย่างเดียวเลยก็คือเป็นก้อนนิดนึงแต่ก็โอเคอะคือมันเป็นสีที่โอเคมากๆสำหรับคิ้วนะคะพี่คะหนูอะไม่ได้จริงๆหนู concern จริงๆเรื่องของคิ้วอะค่ะหนูต้องการให้แบบคิ้วมันติดทนด้วยในซัมเมอร์นี้อะไรเงี้ยหนูใช้อะไรได้บ้างพอจะแนะนำให้เป็นแบบว่าเป็นใช้เป็นที่เขียนคิ้วเป็นเมจิกอะไรอย่างงี้นะคะมันจะค่อนข้างสะกิดเส้นได้แล้วก็ จะค่อนข้างกันน้ำประมาณหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราไปใช้แบบที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นแล้วเราไปคาดหวังให้มันแบบโอ๊ยกันน้ำอยู่ติดทั้งวันน่ะมันก็ไม่น่าได้ไงแม่ หรือว่าเป็นแบบที่เขียนคิ้วแบบเจลอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะค่อนข้างกันน้ำนะคะ ประมาณนี้พี่อามาอามาทีเนี้ยขั้นตอนสำคัญและหลายๆคนน่าจะรอขั้นตอนนี้อยู่พี่โอ้โหตายแล้วหนูเป็นคนผิวมันแล้วหนูจะต้องผิว matte อย่างนี้เหรอหนูจะต้องแบบให้มันหน้ามัน matte นี้เหรอทั้งนั้นมันเป็น summer คือหนูต้องลงไปท้องทะเลหน้าหนูต้อง matte เหรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้ฝั่งที่ไม่มี texture ผิวนะ ใช้เป็นแบบไฮไลท์แบบ balm stick ได้เลย อันนี้ใช้เป็นของชาแนลนะทุกท่านวิธีการที่มัน safe ที่สุดที่จะไม่ทำให้ makeup ส่วนอื่นมันเลือนคือการทาลงไปตรงนี้แล้ว damp เห็นปะ damp ลงไปเลย แล้วก็หน้าผากด้วย แต่จริงๆแล้วเราใช้แบบความความมันเป็นสูตร glow มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ มันก็สามารถจุดลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าแค่ว่ากลัวว่าแบบมันจะเลือนอะไรเงี้ย อ่ะ เห็นปะผิวก็จะมีความเล่นน้ำเล่นน้ำอะไรกูพูดอะไร เล่นแสง เห็นไหม ส่วนพี่ แล้วฝั่งเนี้ยทำไงอะหน้าหนู matte อย่างกับอะไรเลย หน้าดู aging อะพี่ พอพอจะใช้เป็นไฮไลท์แบบฝุ่น อันนี้เป็นของ Natural Republic คือเนื้อเขาเนี่ยจะไม่ได้โหวกเวกมาก แล้วก็ให้ความเงาที่สวยมากๆ พี่สาวเกาหลีคือฮิตกันมากๆเลยนะคะ ใครไปเกาหลีนะ หาร้านใน Metro นะ ทุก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 ท่าน นี่สีประมาณนี้ เสร็จปุ๊บทำไงปาดลงไปพี่ ต่างไหมเอฟเฟกต์แทบไม่ต่างกันเลย แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแลกไงพี่ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องลงให้ผิวมัน matte อ่ะ เพราะเราต้องให้ผิวมันอยู่กับเราทั้งวันนะเข้าใจป่ะพี่ ไล่จมูกก็ปกติพอพอก็จะไม่ได้ไล่จมูกให้มันเข้มมากนะพี่ คือทุกคนอ่ะงงกับสรรพนามที่พอพอเรียกทุกคนแล้วตอนเนี้ยสรุปเรียกว่าอะไรกันแน่ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้แล้วก็ทำให้ตาเราดูมีอะไรขึ้นนะคะ ก็คือการเขียนหัวตา เขียนหัวตานะไม่ได้เขียน dolly eye นะ มันมีตำรวจ dolly eye อยู่แถวนี้ของ Too Cool for School นะพี่ สี ศูนย์หนึ่งตาเราแบบหุ้ยดูมีอะไรหน่อย เดี๋ยวจะเขียนขอบปากนะคะ ทุกท่านให้มันบือบือเบอเบอร์นะคะ วันนี้ใช้เป็นแบบว่าเป็น eye shadow stick นะคะของเมนดานะทุกท่านเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะพอพอจะเขียนแค่ตรงเรนตรงกลาง ให้ปากมันจือๆเบอร์บือนิดนึงนะคะ ตรงขอบข้างๆ ให้มันเบลอออกอีกก็จะอาจจะใช้ไปอีกรุ่นหนึ่งนะคะ สีอาจจะไม่ได้เข้มเท่านะทุกท่าน สีจะมีความแบบว่าติดน้ำตาลที่ไม่ได้แดงเท่าเมื่อกี้เราก็จะมาเขียนตรงบริเวณขอบตรงนี้ คือแต่งหน้าซัมเมอร์อะแล้วเน้นเขียนขอบปากใช่ปะแล้วก็เน้นทาลิปแบบว่าเงาเงาๆอะแบบเป็น lip treatment อะไรเงี้ยเฉยๆอะสวยมาก พอพอจะทาลิปสีนี้นะคะ เป็น lip treatment ของพี่ฟุกลอน สี Naked Mind นะคะลงไปเลย พอพอจะทับลงไปด้วยลากลาสนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ Cinnamon Lust นะคะลงไปตรงกลาง มีความเจือๆสีชมพูนิดนึง Summer look ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอพออาจจะแบบว่าแอบให้เพิ่มสำหรับว่าใครอยากจะไปทะลงทะเลอยากจะเพิ่มมีแบบจริตความใสฟงใสฝอขึ้นมา พอพอจะมาสอนวิธีเติมกระที่แบบเนียนสุดๆไปเลยนะคะ คุณท่านมาดูสำหรับคนที่ไม่ได้มี texture ผิวเติมไปเลยค่ะ เติมยังไงเติมไปได้เลย แต่ว่าคนที่มี texture ผิวนะคะ พยายามอย่าไปเติมที่มันแบบว่าจุดใหญ่มากหรือว่าอย่าไปเน้นใกล้ๆกับตรงบริเวณมี texture ผิวมากๆอ่ะเข้าใจปะหรือหรือหรืออีกแบบนึงนะก็เอากระ ไปเติมตรงนั้นเลย ตรงที่มี texture ผิวเลย ตรงที่มันเป็นผดเป็นอะไร คือให้มันกลืนกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแล้วแต่ อันนี้พอพอใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วของ Beauty Lab เบอร์ศูนย์สี่ Ash Brown นะคะทำไมถึงเติมกระแล้วใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วล่ะพี่ คือ applicator ของมาสคาร่าคิ้วมันเป็นอย่างนี้ เวลามันเอามาจุดกระมันจะแบบมันจะไม่ได้เป็นจุดที่แบบเป็นจุดกลมๆที่มันงงๆอะเอาออกมาจากแอปเออจากอันนี้แล้วใช่ป่ะทุกคน damp ออกนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีมันเปียกเกิน พอพอก็จะเริ่มจุดอันนี้เป็นฝั่งที่ไม่ได้มี texture ผิวนะทุกท่าน อาจจะแบบจุดใหญ่จุดเล็กอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆใช้มือ damp ออก พอพอจะเน้นตรงบริเวณนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะทำให้ตัวจมูกเรามันดูเล็กลงอะเอานิ้วมือในการ damp ออก เราจะได้แบบว่าเป็นความจางๆ ความกระอะจังหวะปกติมันคือการที่เราหน้าโดนแดดใช่ปะเพราะฉะนั้นอะมันไม่ได้แบบอยู่ที่แบบตรงโหนกแก้มนะทุกท่าน มันเกิดขึ้นได้ตามอิสระเลยเว้ยกระอะทุกคน พี่คะหนูรู้สึกว่ามันแบบสีเดียวแล้วมันดูไม่ค่อยธรรมะเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ย คืออยากให้มันแบบว่ามีความเข้มจุดเข้มจุดอ่อนได้ไหมคะ เพราะว่ารอยจุดด่างดำมันไม่ได้มีสีแค่อ่อนๆอะพี่เข้าใจ feel ปะแล้วเดี๋ยวจะมาใช้เป็น inliner อะไรแบบเนี้ยสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่มาเพิ่มความเข้มขึ้นอีกหน่อย damp เพิ่มลงไปหน่อย คือพอเป็น inliner ทีเนี้ยอาจจะต้องเบามือขึ้นอีกนิดนึง อันนี้พอพอใช้เป็นหัวเล็กๆนะคะของ Can Make นะคะ เจ๊จังหวะเจ๊เจ๊จุดกระเสร็จแล้วใช่ปะเจ๊รู้สึกว่าหุยกระมันลอยๆอ่ะเจ๊ก็เพิ่ม blush on ลงไปอีกได้ เจ๊อาจจะแบบว่าเอาเป็นลิปก็ได้ทีเนี้ยลิปของอะไรก็ได้สีที่มันแบบว่าแดงๆหน่อยเนี่ยเราก็จะได้ความกระความอะไรขึ้นมา ใครแบบว่าเฮ้ยหนูใช้เป็น cushion แต้มกระอยู่แล้วก็ก็ใช้อันนั้นได้นะคะเพราะพอไม่มีเฉยส่วนคนที่มี texture ผิวล่ะทำอย่างไร พอพอจะแนะนำอย่างนี้ว่า เวลาใครที่แบบว่ามี texture ผิวใช่ปะเวลาจุดกระอย่าพยายามจุดให้มันสเปะสปะเยอะ เน้นตรงบริเวณที่หน้าแก้มน่าจะ safe สุดเหมือนกันเลย เน้นตรงจมูกได้ เพื่อให้มันดูแคบขึ้น ส่วนฝั่งที่เรามีเอ่อ texture ผิวใช่ปะพอพออาจจะไปเน้นในส่วนของขี้แมงวันแทนสร้างใหม่ซะอะไรแบบนี้สร้างใหม่ซะอุ้ยเข้มไปอันนี้ไม่เอา อยากให้ทุกคนอ่ะได้เอาแบบคลิปนี้ไปปรับใช้กันจริงๆนะคะสำหรับการแต่งหน้าในช่วงของซัมเมอร์ที่ยาวนานของประเทศไทยขนาดนี้เฮ้ยว่าเขาไม่ได้เพราะว่าปีที่แล้วเขาให้หนาวมา ตอนต้นปีนี้เราก็ยังหนาวอยู่ เออเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะคะ แต่ว่ามันกำลังจะเข้าซัมเมอร์พอดีไงลุคนี้คือสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ใครที่แบบชอบสีเข้มกว่านี้ หรือว่าชอบโทนชมพู ชอบโทนส้ม ชอบโทน coral natural กว่านี้เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะทุกคนหลักๆที่พอพอให้ในคลิปนี้ก็คือการเตรียมผิวนะคะ แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะสมกับผิวหน้าของเรานะคะลุควันนี้คือพอพอชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเหมือนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องพอพอไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอมาทำ how to เยอะๆเลยนะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า หมัว
Her Majesty is off the hook.
She's the queen of the waves.